ได้ คือเครือตดหมาบ่ เขาว่า เป็นคือเครือตดหมา มันแม่นบ่ สวัสดีจ้า พบกับตรีญาพาแซ่บตามเคยจ้า มื้อนี้สิพามากิน มันแซงจ้า มันแซง ไผเคยกินนะจ้า บ้านเอนี่หากินยากยากนะจ้ะ อันนี้แม่ย่าสารคามนะจ๊ะ พ่อปู่แม่ย่าฝากส่งไปรษณีย์มาให้เลยโดยตรง ย้านลูกใภ้บ่ได้กินนะจ๊ะ ลาวไปก่นมาแล้วลาวก็ส่งไปรษณีย์มาให้ลูกใภ้กินนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ่อปู่แม่ย่า <laughs> ที่ส่งมาให้ลูกใภ้กินเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิต้มแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็สิเอามาลองซิมเบิ่งเนาะจ้ะ แถวบ้านหากินยากเด้อจ้ะ ตัวนี้มาจากสารคามโดยตรงเลยเด้อจ้ะเนี่ย ปอกออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ สีมันสิเป็นขาวๆ ขาวๆ นะจ๊ะ ลองชิมเบิ่ง จิ้มใส่น้ำตาลนะจ๊ะ แก้วน้ำตาล บ่จิ้มน้ำตาลก็แซ่บ เพิ่นว่ามันหวานอยู่ในโตอยู่แล้วนะจ๊ะ จิ้มน้ำตาล แฮงหวาน เอาแบบเพียวๆ เบิ่ง เอาแบบเพียวๆ ดู ไม่จิ้มน้ำตาล จักเขาเอิ้นมันอิหยังดอก ฮู้แต่ว่ามันแซง มันแซงเนาะจ้ะ ไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้นะ มันจะเป็นเหนียวๆ เนาะ สมกับขุดยาก สมกับหากินยาก มันแซ่บ เนาะ อร่อย แซ่บ เอามันยังไงมึง ลูกใหญ่ๆ ของมาถึงตั้งแต่ 2-3 มื้อแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าบ่ได้มีเวลาต้ม มื้อนี้ก็เลยต้มกิน สมกับมันขุดมายากเนาะ กว่าสิได้ แซ่บ ศรีสะเกษหากินยากแฮงจ้ะ มันเป็นคือเครือตดหมาบ่ เขาว่า เป็นคือเครือตดหมา บ่ฮู้คือกัน บ่เคยเห็น ได้ยินเขาเจ้าเว้า แต่ว่าบ่เคยไปก่น บ่เคยเห็น แต่อันนี้ได้ยินเพิ่นเว้าให้ฟัง ว่าเครือมันเป็นคือเครือตดหมา มันแม่นบ่ หน่วยใหญ่มันจะเป็นพลอยๆ นุ่มๆ มันๆ หวานๆ ไม่ต้องจิ้มน้ำตาล บ่ต้องจิ้มน้ำตาลก็แซ่บจ้ะ กินเพียวๆ ก็อร่อย ทางใดมีแน่เนาะจ้า แต่ศรีสะเกษบ้านเอนะ หากินยากแฮง อันนี้จากสารคามโดยตรง ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะคะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะจ้า ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มีให้ตรีญาพาเซ่บตลอดมานะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ